Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยในกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมโดยวันนี้พี่ชินก็จะมาพร้อมกับการ review booster deck ชุดใหม่นั่นเองก็คือชุด VGT BT13 นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็หยิบมาให้ดูทั้ง 2 กล่องเลยก็จะมี BT13-1 แล้วก็ BT13-2 นั่นเองนะครับผมโดยก่อนอื่นเลยก็คือตามธรรมเนียมเดิมเราก็จะมาแกะให้ดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง โดยในคลิปนี้นะครับผมพี่ชินจะขออนุญาตแกะกล่อง BT13-1 ให้ดูก่อนเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมแต่ก่อนจะไปแกะกันก็เช่นเคย เรามาดูก่อนดีกว่าว่าตัวกล่องนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมก่อนอื่นเลยไหนดูซิพรีเซนเตอร์หน้ากล่องกันดีกว่า ก็จะเป็นเฮียโทชิกิไคนั่นเองนะครับผมเป็นเฮียแล้วเพราะว่าเฮียแกนี่ค่อนข้างจะดูแบบดูมีเอกลักษณ์ดูมีราศีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากทีเดียว โดยโทชิกิไคนั้นเนี่ยในภาค 3 นี้ก็ได้มีโอกาสรับบทเป็นตัวร้ายเรียกได้ว่าเต็มตัวเลยก็ว่าได้เป็นบอสหรือเป็น last boss ก็ได้นั่นเองนะครับผมใครก็ตามที่ดูการ์ตูนจบไปแล้วก็จะเข้าใจเลยว่าอ๋อในแมตช์สุดท้ายนะพระเอกเราต้องมาสู้กับใครนั่นเองนะครับผมซึ่งคราวนี้เนี่ยโทชิกิไคก็มีบทบาทค่อนข้างจะเยอะมากตั้งแต่ในช่วงประมาณกลางๆภาคจนถึงท้ายนั่นเองก็พอมา reverse คนนู้นบ้าง reverse คนนี้บ้างทำให้การ์ดชุดเนี่ยชุด BT13 เนี่ยมีตัว reverse เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมเพราะเนื่องจากเฮียแกไปไล่ reverse ชาวบ้านเข้ามาเยอะนั่นเอง ก็ในภาค3อาจจะไม่เห็นมากว่าเฮียแกไป reverse ใครมาบ้างเพราะว่าก็เห็นแค่เฮียนั่งเครื่องบินออกไปนอกญี่ปุ่น แล้วก็ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้รู้สึกตัวอีกทีนึงก็กลับมาแล้ว แต่ถ้าเกิดไปดูในการ์ตูนภาค 4 ต่อจะเห็นแล้วโอ้เฮียแกไป reverse ไว้เพียบเลยนะครับผมเรียกได้ว่าโหดจริง ๆ นั่นเอง ก็แต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนั่นเองเพราะประเด็นหลักก็คือเราอยากจะรู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างจริงไหมมาดูใน unit พรีเซนเตอร์หน้ากล่องก่อนดีกว่านะครับผมก็จะมีโนวานะครับผมยึดที่มาถึง 2 ใบเลย เพราะว่าเป็นเกรด 3 ทั้ง 2 เวอร์ชันทั้งเป็นร่าง reverse กับร่าง cross ride จริงๆ reverse มันก็เป็น cross ride เหมือนกันเนาะอธิบายไงดีเอาเป็นว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละโอเคแต่มันเป็นคนละสไตล์นั่นเองคนละสาย แล้วก็มีของ Clan Angel ด้วยเป็นร่าง reverse เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้ากล่องนั่นเองด้านข้างก็จะมีนี่เลยก็จะเป็น Clan Dimension Police นะครับผมเป็นตัวร่าง reverse เหมือนกัน ส่วนข้างนี้นี่ก็ Clan Dimension เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นตัว Break Ride อีกแบบหนึ่งแต่จำได้ว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีทั้ง4 clan นี่นาไหนดูด้านหลังซิมี clan อะไรบ้าง ก็จะมี Clan Angel Feather นะครับผม มี Nova มี Dimension Police มี Great Nature จริงๆกล่องนี้มี Great Nature ด้วยเพียงแต่ว่า Great Nature นั้นไม่ได้มีโอกาสออก ในกล่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมน่าสงสารจริงๆทั้งที่จริงๆแล้ว Great Nature ในชุดนี้ก็เก่งมากๆนะ มีทั้งตัว Break Ride แล้วก็ตัว Reverse ที่เป็น Cross Ride ของเหลียวเพาด้วย เรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยเก่งทุกๆทุก clan แน่นอนนะครับผม โอเค ก็ ตรงนี้เช่นเคยก็จะมีชื่อชุดเนาะก็จะมี Booster Deck Catastrophe Outbreak นะครับผมแล้วก็จะมีรายชื่อการ์ดต่างๆในกล่องนี้นั่นเอง มี Angel 10 ใบ Nova 15 Dimension 17 Great Nature 8 ใบนั่นเองนะครับผมด้านล่างก็จะมีรายชื่อการ์ดต่างๆนั่นเอง แต่ในนี้เห็นไม่ชัดหรอก เดี๋ยวพี่ชินแกะให้ดูดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูต่อเลยดีกว่านะว่าของข้างในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ชินขออนุญาตเอาที่พี่ชินแกะแยกไว้แล้วนะ เพราะถ้าเกิดแกะอันนี้ก็คือมันจะไม่ได้เรียง clan ซึ่งแบบจะดูยากมากนั่นเอง อันนี้คือเราทำการแยกนะครับผมแยกเป็นเกรด แยกเป็น clan ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะดูเข้าใจง่าย งั้นก็มาเริ่มลุยกันเลยละกัน เริ่มที่ clan โนวาก่อนดีกว่านะครับผมว่าให้อะไรมาบ้าง แต่โนวาชุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะเจ๋งมากตรงที่ว่ามันติดชื่อสัตว์เทวะเกือบทุกใบเลยคือแบบมีเสริมสัตว์เทวะเยอะมาก เรียกได้ว่าสามารถจัดเป็นสายสัตว์เทวะแบบเต็มรูปแบบได้แล้วนะครับผมก็จะมี นี่จะเป็นใบเริ่มอีกแบบหนึ่งของสายสัตว์เทวะนั่นก็คือสัตว์เทวะ Night Jackal นั่นเองนะครับผมซึ่งเก่งไหมเก่งมากนะครับ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยเอื้อต่อการ stand มาแล้วช่วย boost ต่อมากๆนั่นเองนะครับผมใครที่เล่นสายสัตว์เทวะน่าจะเข้าใจว่ามัน stand ง่ายมากๆเดี๋ยวเรื่อง skill ไว้ว่ากันคลิปต่อไปเนาะต่อมาก็จะมี trigger ให้นะครับผมก็จะมี draw trigger จ้าสัตว์เทวะแวนพาวลอสนะครับผมจะมี heal trigger สัตว์เทวะ rescue bunny นะครับผม critical trigger สัตว์เทวะ death stinger นะครับผมแมงป่องแมงป่อง แล้วก็มี stand trigger สัตว์เทวะ bright cobra ซึ่งสังเกตคือ trigger จะติดชื่อสัตว์เทวะหมดเลย ซึ่งสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะมีพวก skill บางว่าทิ้งสัตว์เทวะล็อกสัตว์เทวะอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการติดชื่อดังนั้นเนี่ยจัดแบบว่าประมาณว่าติดชื่อไว้หมดเลยจะง่ายกว่านะครับผม อันนี้คือเกรดศูนย์นั่นเอง แล้วก็เนื่องจากว่าชุดนี้เนี่ยให้ trigger มาครบดังนั้นคือเปิดสี่กล่องก็เล่นได้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบขาดกันเกิน เราขาดตัว Break Ride ขาด Riot Horn อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเก็บจากชุดเก่าก็ได้นะครับผมหรือใครมีอยู่แล้วก็จัดเต็มได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเปิดเท่าที่มีเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวขอให้หาเสริมในอนาคตก็ได้ เกรดหนึ่งมากดีกว่าจ้าตัวนี้เราลองมานานนะครับผมกับ Energy Charger คือใบนี้เนี่ยตอนมันไม่ติดชื่ออะไรเลยก็จริงเพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งมากตรงที่ว่ามันลงมาแล้วก็ soul blast 2จั่วหนึ่งไงหลายๆคนต้องการแบบพวก skill เร่งจั่วอย่างนี้มานานแล้วดังนั้นใบนี้ก็คือเหมาะมากกับการนำไปเสริมใน deck ต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ติดชื่อแต่อย่างไร เกรดหนึ่งใบถัดมาจ้า นั่นก็คือสัตว์เทวะ Solar Falcon นั่นเองนี่เป็น PG ที่ติดชื่อสัตว์เทวะนะครับผมซึ่งสำคัญมากเหมือนกันในการเล่นสายติดชื่อนั่นเอง ใบถัดมาจ้ายังเป็นสัตว์เทวะอยู่นะครับผมกับสัตว์เทวะ Max Beat ตัวนี้แอบเก่งด้วยเพราะมีความสามารถในการช่วย stand นะครับผมเก่งจริงๆ ใบถัดมาจ้ากับตัวตี 10,000 เกรดหนึ่งนะครับผมกับสัตว์เทวะ Desert Gator นะครับผมตัวนี้ก็เก่งอีกใบหนึ่งนะโอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นเกรดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยทุกใบนะครับผมก็ให้มา 4 ใบนั่นเอง ว้าว มาดูเกรด 2 ต่อเลยดีกว่านะครับผมกับใบแรกเลย Gatling Riser โอ้ มีของมาเสริม Riser ด้วยนะครับผม ใครก็ตามที่แบบว่าชอบสายหุ่นยนต์ปั๊มพลังเยอะคลิกแรงๆนะครับผมกับสายติดชื่อ Raiser เราก็มี Raiser มาเสริมแล้ว ถ้ามีโอกาสก็อยากจะจัด Raiser เสริมเหมือนกันเพียงแต่ว่าของมันเสริมน้อยไปนิดนึงเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวมีโอกาสจะจัดให้ดูนะครับผม ต่อมาจ้ากับสัตว์เทวะแบมรี่ปาปิโอนะครับผมใบนี้เป็นอีกตัวนึงที่เก่งจริงๆ กับสายติดชื่อสัตว์เทวะนั่นเอง ก็เป็นเกรด2ที่น่าใส่จริงๆ แถมเรายังมีตัววานิลาเพิ่มไปด้วยนะครับผมกับสัตว์เทวะแดมแบริโอนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพี่สิงโตนั่นเองก็เก่งไม่เก่งก็ไม่ว่ากันคือเก่งไม่เก่งไม่รู้เพราะว่ามันเป็นวานิลาไงมันขึ้นอยู่กับคนใช้ เพราะว่ามันไม่มี skill ก็ขึ้นกับการนำไปประยุกต์ใช้มากกว่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราดูในการ์ตูนก็จะเห็นออกมาบ่อยเหมือนกัน เกรด 2 ก็จะมีเพิ่มให้เท่านี้นะครับผม3ใบ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเกรด 3 จ้าใบแรกเลยนะครับผมกับตัวนี้ Dead Army Commander ตัวนี้ก็จะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอามาเสริมมาสาย Dead Army แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งอะไรมากแค่ติดชื่อเฉยๆนะครับผมก็อย่าไปซีเรียสเกรด3ไปถัดมาตัวนี้เก่งนะครับผมกับสัตว์เทวมฤตยู Ethic Buster Reverse นี่ก็จะเป็นร่าง Reverse ของ Ethic Buster นั่นเองนะครับผมถามว่าเก่งไหมเก่งมากนั่นเองเพียงแต่ว่าจะเป็นตัวที่กินค่า cost นิดนึงนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใช้ skill มันประมาณสัก 2 รอบแล้วไม่ปิดเกมเนี่ยอาจจะลำบากเหมือนกัน ตามมาด้วยตัวหน้ากล่องนะครับผมสุดไฮโซเลยนั่นก็คือสัตว์เทวะไร้พ่าย Ethic Buster Extreme นั่นเอง ก็จะเป็นร่างเรียกว่าเป็นร่างสุดท้ายร่างสุดยอดของทั้งสองสายแล้วนั่นเองครับผมสองใบนี้เนี่ยก็มีความเก่งกาจกันคนละแบบ ตัวนี้ก็จะเรียกได้ว่าปิดเกมหนักๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเน้นเกมยาวๆเรื่อยๆนั่นมากกว่าไม่กินค่า cost อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าทั้งสองตัวไหนเก่งคิดพี่คิดว่าเก่งทั้งคู่นะครับผมเรียกได้ว่าใครที่ชอบโนวาชอบ Stand ชอบอะไรโหดๆแล้วก็สองใบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับผมสามารถนำไปจัดผสมหรือว่าจะจัดแยกสายกันได้เลยอ่านโนวาหมดแล้วนะ ต่อมามาดู clan ถัดมาคือ clan Dimension ดีกว่านะครับผมให้มาเยอะมากจริงๆอ้าวเกรดศูนย์ใบแรกจะเป็นตัวเริ่มเหมือนกันนั่นก็คือ หุ่นยนต์ตามมิติไดแมกนัมนะครับผมให้มา1ใบ เกรดศูนย์ใบถัดมาจ้ากับสัตว์ประหลาดสะกดจิตนะครับผม เมโครโรลี่นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นพวกสายเอเลี่ยนลดพลังนะครับผมแต่ว่า skill ไม่ได้เกี่ยวลดพลังเท่าไหร่นั่นเอง ต่อมาก็จะเสริม stand trigger ให้นะครับผมกับหุ่นยนต์ตามมิตินะครับผมGo Flight นะครับผมแล้วก็มี Heal Trigger หุ่นยนต์ตามมิติ Go Rescue Draw Trigger หุ่นยนต์ตามมิติไดเครนนะครับผมแล้วก็มี Critical Trigger สัตว์ประหลาดตามมานะครับผมกอก้อนนั่นเอง สังเกตคือ trigger ก็ให้มาครบนะดังนั้นแสดงว่าเปิด4กล่องมันก็เล่นได้เพราะ PG ก็ให้มานะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะเล่นแบบขาดกันเกินน่ะจัดเป็นสายไม่ค่อยสมบูรณ์น่ะดังนั้นนะจุดนี้เนี่ยหมายความว่าเปิดชุดเนี่ย4กล่องเล่นได้2 clan เลยนะถือว่าคุ้มมากเพราะเล่นโนวาได้เล่น Dimension ได้ แต่ว่ามันจะไม่ full มันจะไม่สมบูรณ์มาก อาจจะต้องไปหาของเสริมนะครับผมแต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าอยากจะหาเพื่อนเล่น เปิด4กล่องก็เล่นแชร์กับเพื่อนได้นะครับผมเรียกว่าเอ้ยคุ้มจริงๆกล่องนี้ เกรดหนึ่งกันต่อเลยดีกว่าเนาะกับเกรดหนึ่งของ Dimension Police นะครับผมใบแรกเลยกับหุ่นยนต์ต่างมิติ Gold Cannon จ้าใบนี้โอเค skill ดีนะครับผมใบนี้วิชินลอยอยู่กับ PG นั่นเองหุ่นยนต์ต่างมิติไดชิลนะผมเป็น PG ที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิตินั่นเองเกรดหนึ่งไปถัดมาจ้าอันนี้สายพวก monster ลดพลังกับสัตว์ประหลาดลำแสงความร้อนกิกาโบสนะครับผมเป็นตัวหมาลายไม่ใช่หมาน้ำนะครับผมนั่นเองแล้วก็จะมีเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งสัตว์ประหลาดลำแสงเลดรัมนะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเลดรัมหรือว่าเลดรัมนะไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมเพราะไม่ได้จำว่าชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาขออภัยด้วยแต่ก็จะเป็นพวกสายสัตว์ประหลาดนั่นเองเกรดหนึ่งก็จะให้มาเท่านี้จ้า เกรด2ก็จะให้สัตว์ประหลาดไฟฟ้าวิปเปิลมา1ใบนะครับผมแล้วก็มีสัตว์ประหลาดรวมร่างบาคูรินะครับผมแล้วก็จะมีหุ่นยนต์ต่างมิติไดฮาร์ซึ่งมือนี้ค่อนข้างจะโอเคเป็นตัวที่มาช่วยซูพีเรียได้ไวมากนะครับผมแล้วก็เกรด2เป็นสุดท้ายจ้าหุ่นยนต์ต่างมิติไดดริลเลอร์ซึ่งมาช่วยในการปั๊มพลังนั่นเองเกรด2ก็จะให้มา4ใบนะครับผมก็ให้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ เกรด3ก็ดีกว่าจ้าก็จะมีใบแรกเลยกับมังกรปีศาจอวกาศโดกลูมาดรานะครับผมก็จะเป็นตัวแนวพวกสัตว์ปีศาจพวกลดพลังนั่นเองถึง skill จะไม่เกี่ยวก็เถอะแต่ว่าขอจำแนกไว้พวกเดียวกันละกัน ต่อมาก็จะเป็นตัว break ride นะครับผมกับ Original Saver Zero นั่นเองนะครับผมเป็นตัว break ride สายลดพลังและตามมาด้วยเกรด3สุดโหดนะครับผมนั่นก็คือหุ่นยนต์มิติแห่งความมืด Reverse ไดยูชะซึ่งเก่งมากเก่งหนึ่งเก่งที่สุดนะครับผมค่าคอร์สก็กินน้อยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องบังคับเล่นสายหุ่นยนต์มิตินั่นเองแต่ความสามารถนั้นโหดแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับทำให้แถวหน้าเราพลังเพิ่มขึ้นตัวละหมื่นน่ะเป็นตัวที่เก่งจริงๆนะครับผมก็ให้เกรด3มาเท่านี้นั่นเอง Dimension หมดแล้วจ้ามาถึง clan ถัดมาคือ clan Angel Feather นะครับผมให้มาเยอะเหมือนกันเกรด0ใบแรกเลยกับ Penetrate นะครับ Celestial ทาหรือไม่แน่ใจว่าทาหรือกานะฟอนต์อ่านยากกาดูริเอลนั่นเองตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับผมที่มีความสามารถในการเหมือนกับจำลอง damage ตั้งแต่ต้นเลยทำให้ break ride ได้เร็วหรือว่า ดำเนินเกมหรือว่าจำลอง damage อะไรต่างๆได้รวดเร็วมากเพราะว่า Angel Feather จะเน้นสไตล์นี้อยู่แล้วยิ่งมีการใน damage zone มากเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบเท่านั้นคือแต่คือมันเอาไว้สลับนะไม่ได้ไว้แพ้นะคือประมาณว่าการใน damage zone เหมือนกับการบนมือเราอะเราสามารถสลับมาใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองใบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนั่นเองนะครับผมเกรด0ให้มาใบเดียวจ้ะดังนั้นหมายความว่าเปิด4กล่องก็เลย Angel ไม่ได้นะต้องไปเก็บจากของเก่าก่อนนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้านั่นก็คือ Nursing Celestial Barrel ตัวนี้เก่งเก่งมากนะครับมันเป็นตัวที่บอกว่าสลับ damage ได้ไวมากจริงๆกับพลังที่ 7,000 ด้วยถือโอเคมาก เกรดหนึ่งใบถัดมากับ Tender PG นะมาแนวช่วยแจกพลังนะครับผมเกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Anesthesia Celestial Lumael นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวที่แบบไอ้เล่นเล่นตัวกับตัวที่มันติดชื่อแบบเป็นพวกพองนิดนึงอะไรเงี้ยในแนวปั๊มพลังมากกว่าเดี๋ยว skill ไว้ที่ใบคลิปหน้าดีกว่าเนาะ เกรด2ใบถัดมาครับผมกับ Surgical แล้ว Celestial Batariel นั่นเองให้มาอีกหนึ่งใบนี่เกรด2เกรด2ใบถัดมาครับผมกับ Twinkle Knife Angel เกรด2ไปถัดมาจ้า นั่นก็คือ Emergency Celestial Daniel ซึ่งใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เด็ดมากนั่นเองครับผม เกรด0ให้มา1ใบ เกรด3เกรด0 1 เกรด1 3 เกรด2 3เนาะ ให้มาประมาณอย่างละ3นั่นเองยกเว้นเกรด0ส่วนเกรด3ก็จะมีDressing Barrage นะครับผม Sathariel ให้มา1ใบ แล้วก็จะมี Operation Celestial Alman นะครับผม ซึ่ง2ใบนี้ก็ไม่ค่อยโดดเด่นมาก จะมาโดดเด่นที่ใบนี้นั่นก็คือร่าง Reverse นะครับผมกับ Clean Up Celestial Remiel Reverse นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวที่โดดเด่นมากในตอนนี้ เพราะว่าเป็นอีก ลูกเล่นหนึ่งของการเล่น Angel นั่นเองครับผม ก็จะเล่นได้ 2 แบบ จะเล่นสายตัวนี้ก็ได้ หรือจะไปเล่นอีกสายอื่นก็ได้แล้วแต่ Angel ก็จะหมดเท่านี้จ้า ตามมาด้วยเกรดศูนย์ของ clan Great Nature เลยดีกว่านะครับผม เพราะ Great Nature ช่วงนี้นั้นก็โหดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเปิด4กล่องก็เล่นไม่ได้เพราะของให้มาน้อยมากอ่ะ เกรดศูนย์ไปแล้วครับผมกับ Telescope Rabbit นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้ากระต่ายช่วยปั๊มพลังนะครับผมเก่งมากๆ ก็เกรดสูงไปถัดมาเลยกับ Critical Trigger ว้าว มี Critical Trigger มาให้เพิ่มนะครับผมชอบมากๆเลย นั่นก็คือ Holder Head Hawk นั่นเองนะครับผม เกรดศูนย์ให้มา2ใบ เกรด1ไปถัดมาครับผมนั่นก็คือ Wash Up และ Cool นั่นเองก็จะเป็นตัวที่แบบว่ารองรับการถูกทำลายนั่นเองด้วย skill แบบ retire ช่วงท้ายเกมของตามสไตล์ Great Nature อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรตายแล้วก็สามารถใช้ skill แล้วก็ขุดตัวเองจากในกองขึ้นมาอีกได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับผมก็ให้มา1ใบ เกรด1มีแค่นี้จากใบเดียวเอง เกรด2ต่อเลยเนาะก็จะมีWhistle Hyena นะครับผมให้มา1ใบ และก็จะมี Cosmic Zeta ให้มาอีก1ใบนั่นเอง ก็จะให้เกรด2มาแค่เท่านี้นะครับผมว่าทีมไม่น่าจะให้เยอะมาก เพียงแต่ว่าประเด็นอยู่ที่เกรด3อ่ะเกรด3ใบแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือ Abacus Bear ตัวนี้ก็ตัวตีนพาตัวแจกพลังธรรมดา ซึ่งไม่ค่อยโดดเด่น จะโดดเด่นที่ตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือศาสตราจารย์กิติมศักดิ์นะครับผมชามัวนั่นเอง เป็นตัว break ride นะครับผมของ clan Great Nature ในตอนนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ต่อ combo ได้ดีมากนะครับผมเก่งจริงๆ ยิ่งมาเล่นคู่กับใบนี้เลยกับ ผู้ลงโทษที่ผ่านการฝึกฝน Leopold Reverse นะครับผม ซึ่งอุ้ยเก่งมากๆ เป็นตัวที่แบบว่าครบเครื่องในตัวมันเอง แล้วก็แก้ไขจุดบอดของ skill Leopold เก่าที่แบบว่ามีปัญหาเมื่อเช็คได้ heal ได้ด้วย ตัวนี้กับตัวนี้เป็นคู่ที่เล่นเก่งจริงๆ ตอนนี้สามารถปั๊มพลัง Great Nature ได้สูงมาก แถมตายแล้วได้จั่วด้วย หรือว่าตายแล้วชุบชีวิตได้ด้วย จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากคู่นี้ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะรีบจัด deck มาให้ดูกันนะครับผม แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือการแกะให้ดูนั่นเองว่าการ์ดทุกใบนะครับผมในชุดนี้มีอะไรบ้างก็จะมี clan Great Nature นะครับผม มี clan Angel นะครับผมซึ่งให้มานิดหน่อยนะครับผม Great Nature น้อยกว่า แล้วก็มี clan Dimension ที่ให้มาเยอะมากๆเลย แล้วก็ Nova ที่ให้มาเยอะไม่แพ้กันนะครับผม ก็เรียกได้ว่าสามารถจัดรูปแบบการเล่น รูปแบบ deck ได้ใหม่หลากหลายแนวเลยทีเดียว ใครชื่นชอบ clan ไหนก็ตาม แล้วก็ลองหานำไปเสริมทัพกันดูนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าชุดนี้เนี่ยคุ้มจริงๆ เพราะว่าการที่เปิดกล่องนี้คือเล่นได้อย่างต่ำ2 clan แน่นอน ถึงจะไม่ full ก็เถอะ แล้วก็มีของไปเสริม Great Nature เสริม Angel เสริม Dimension เสริม Nova เต็มไปหมดเลย เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review ชุดนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย